เป็นเกมที่ต้องใช้ความสามัคคีใช่ไหมคุณโปโป
ใช่ เกมนี้คือเกมมิตรภาพทุกคน
แต่ว่า
เราจะข้ามไอ้นี่ได้ยังไงอะ
นั่นสิโอ้ยมันจะต้องแบบตั้งองศาให้สูงแบบประมาณโอ๊ยไม่นะ โอ๊ยอะไรเรลิมเรลิมจะต้องปึ๊บเอาเอากับมัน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 
ไม่ข้ามอ่ะ เราลองถีบกันไหมคะ
ลองเชียร์ เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคน
เกมนี้คือเกมมิตรภาพทุกคน
มาเลยถีบเลยริมเลยคุณโปโป
คำพูดดูแปลกๆแต่เป็นเรื่องนะคะเล็งองศาก่อน โอเค
โอเคเดี๋ยวแรงขึ้น
คุณเรลิมเคย
นี่คุณโปเห็นสิ่งนี้ไหม
เห็นค่ะเราจะได้มีข้าวกินกันแล้วถึงหนูจะไม่กินแครอทก็เถอะ
ใช่คุณโป
หลังจากนั้นพวกนางก็
โอ้ย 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 คนโอ้ยจะ ถีบอีกค่ะคุณโปเอาอีก
ถีบถีบอีกถีบเดี๋ยวถีบอีกเหรอ
ถีบเลยค่ะ
ได้
แต่มันจะอุ้ยนี่มันไงโอ้ยโอเค
อาจจะไม่ใช่นักถีบที่ดี
ไม่โปโปก็เป็นได้นะนักถีบที่นี่
โอ้เจ๋อปะ
เราเราต้องเล่นกันแบบโปโปแล้วหรือเปล่า โอ้ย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  โปอะไรวะเนี่ย
มังกรอมตะโอ้ my god
โอ้ยไม่นะแล้วจะเอาแครอทไปด้วยจริงๆเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้จานเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ้ย ไม่ใช่นะ โอเค
เฮ้ยเก่งมาก
แค่ต้องฆ่าปุ่มนะคะให้ได้
โอ๊ย
ถอยหลัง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 ค่อยๆถอย ถอยหลังเออ
โอ้ยโอ้ยยัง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 เฮ้ย
มามาอย่ามาเฮ้ยไม่สน
เดี๋ยวเดี๋ยว panic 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 ได้แล้วในที่สุด
รู้
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
คุณลิลิมไม่รู้คุณลิลิมเป็นเหมือนหนูไหมแต่หนูเหงื่อออก
ใช่คือเต็มเต็มมือเลยแบบเขาเรียกว่าไงคะออกตามมือ
ร้อน ร้อน ว้าวอยากจับเท้า
จะจับตรงอื่นก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ถึงมันก็น่าจะได้
เอ่อจะจะจับ
เนี่ยอะอะ เออ
จับไหล่แล้วกัน ไม่น่าได้
เท่าไหร่นะไม่ได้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 มันต้องเป็นแบบส่วนปลายปลาย เฮ้ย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 อัศจรรย์
เฮ้ย อัศจรรย์มากเฮ้ย
เฮ้ย อัศจรรย์ ปุ่มแล้วกันเอ้ยซูกุย
อ้าว โอเค ตรงนี้อีกแล้วอ่ะตรงนี้มันแบบอ่ะ
เสียวว่ะ
คุณ Reilim ผ่านไปได้ยังไง
ต้องไปเฮ้ยเอานี่นี่ไปข้างๆปุ่มไปข้างๆปุ่มเนี่ยค่อยๆกระโดด
อย่างอย่างอย่าง อ้า
เฮ้ยได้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 
วโอเค
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแรงเหวี่ยงถึงอุ้ย
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว ได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ย ตายไหมตายไหมยังไม่ตาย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 เอา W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  แรงแรงแรงถีบเอออย่างนั้นแหละ โอ้ย
เออเฮ้ยคุณเรลิมสวยสวยมากค่ะ
ได้แล้วเฮ้ย
คราวนี้แหละแรงดูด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 ช่วยหน่อยแรงดูด
ช่วย ช่วยผ่านน้ำพา อ่ะทำไมมันนิ่งกลับล่ะ
แรงดูดช่วยเราด้วย
เอ้ยเอ้ ยเฮ้ย
ดูดโอ้
โอ้ย เป็นด่านที่แบบโคตรสุดยอดเลยอ่ะ
นี่เราเล่นกันมาเลเวลสิบโอ้ยเปลี่ยนฉาก
ใช่แต่ว่าใช่
เรา
ใช่เลยไปน้ำลงได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อน้ำแข็ง
น้ำแข็ง มันลื่น
ไอ้มันลื่นแล้วมันถอยหลังอ่ะ
เฮ้ยอโนเมน
W แล้วมันจะแบบว่าลื่นไวมากอย่างเงี้ย
โอ้
อุ้ย
อ้าวอุ๊ยเดี๋ยว <laughs> แบบนี้ได้ไหม โอเค
ได้ได้เหมือนกันได้อันนี้ได้ผ่าน
ได้
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่นะ
ขอโทษค่ะ
ไม่มาบอกให้ความหวังพี่ไม่นึกว่ามันจะได้แล้วเฮ้ยมาบอก
น้องขอโทษน้องขอโทษ
แรงถีบของโปโปะช่างรุนแรงเหลือเกินเกือบมันได้มันดู Amazing มากเลยนะ
โอเรอยู่บนตัวหนูถอยถอย โอ๊ยจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยอยู่ข้างบนจริงด้วย
อยู่จริงด้วย
โอ้
<laughs>
โอ้ย อยู่ข้างบนจริงๆด้วยอ่ะอ๋อเดี๋ยวเราเราจะยกคุณโปโปะขึ้นแล้วเราก็จะถีบโอเคโปโปะมาอยู่บนหลังเราได้เลยพี่จะจบมาแล้วนะหนึ่งสองเอาอย่าเพิ่ง ตัวพี่ใช่ไหมโอเคอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ถีบเลยโอ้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 ยทำไมมันไปโดน
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ย
นะ
เป็นเกมที่ต้องใช้ความสามัคคีใช่ไหมคุณโปโป
ใช่เกมนี้คือเกมมิตรภาพทุกคน ต้องลองขยับด้วยเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวยมากโมจังกลับบ้านเลยกลับเลยนะ เออโมจัง เฮ้ยเย้